เย็นวันหนึ่ง มินิกับหูตั้งใช้เวลาเหมือนทุกวัน นอนเล่นมองท้องฟ้า ฟังเสียงลมพัดรวงข้าว ไม่มีใครรู้เลยว่า ท้องฟ้าในวันนั้น จะกลายเป็นประตูสู่โชคชะตาใหม่ของทั้งสองตัว หลังท้องฟ้าแหวก ดาบเรืองแสงสีฟ้าทองพุ่งตกลงมาปักกลางคันนาหน้ากระท่อม ดินและรวงข้าวรอบๆสะเทือน ลมหมุนวนเบาๆ แสงบนคมดาบยังส่องระยิบระยับ ทุ่งนากลับมาเงียบ แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม มินิกับหูตั้งยืนตะลึง มินิเอื้อมมือไปแตะด้ามดาบ พอปลายนิ้วสัมผัส ดาบสั่นเบาๆ แสงฟ้าทองพุ่งกระจาย วงเวทเรืองแสงผุดจากโคนดาบล้อมทั้งคู่ไว้ ผืนใต้เท้าเริ่มสั่นและนุ่ม เหมือนจะดูดทั้งสองลงไป สีของทุ่งนา กระท่อม และท้องฟ้า ค่อยๆ ซีดจาง เหลือแต่แสงจากวงเวทที่สว่างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนโลกเดิมกำลังหายไปทีละนิด ก่อนจะถูกกลืนด้วยแสงจ้า
อุ้ย เมื่อกี้แสงอะไรฟ้า แสบตาสุดๆ หูตั้งไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่เรายังไม่ตายใช่ไหม
เราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฉันยืนสองขาได้ แล้วนี่ดาบกับชุดเกราะอะไรบนตัวฉัน
ของฉันก็เหมือนกัน มีเสื้อคลุมยาวๆเหมือนจอมเวทเลย <laughs> ดูถุงข้างเอวนี่สิ เต็มไปหมด
สรุปฉันเป็นนักดาบเวทเท่สุด
และฉันก็เป็นจอมเวทตัวกลม นี่เราอยู่ต่างโลกใช่ไหม
ๆ นั้นผู้กล้ากับจอมเวท เริ่มสำรวจโลกใหม่นี้กันเลยไหม
ห้องไปสิ แต่ถ้ามีเรื่องสู้ นายลุยหน้า ฉัน support อยู่ด้านหลังนะ
ศัตรูตัวแรกของเรามาแล้ว
มาจัดการให้จบๆกันเถอะ
ดาบทำอะไรมันไม่ได้
หูตั้งร่ายเวทไฟหุ้มดาบให้ เจ้านี่มันแพ้ไฟ
ดูนั่นสิ มีของ drop ออกมาด้วย
นั่นมันผลึกเวทลมนี่ รีบเก็บมันขึ้นมามินิ
ถ้าเราเดินตามทางนี้ไปคงออกจากป่าได้
ขออย่าให้มีสัตว์ประหลาดน่ากลัวโผล่ออกมาเลยนะ ยา กอบลินตัวเขียวน่าเกลียด
หูต้องหลบไป มินิจัดการเอง
เจ้านี่ท่าทางเก่งเอาเรื่อง หูตั้งร่ายเวทเสริมแกร่งให้
เก่งใช้ได้เลยนี่ งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง หายไปซะกอบลินน่าเกลียด เจ้านี่ก็ drop ผลึกเวทเหมือนกัน
นั่นมันผลึกเวทไฟ <laughs> มินิดูสิ มีถุงเงินตกอยู่ข้างๆด้วย คราวนี้ตัวอะไรอีกล่ะ ขอพักหน่อยไม่ได้เหรอ
นั่นมันโคยักษ์นี่
มินิเราถอยก่อนดีมากเจ้านี่น่ากลัวสุดๆเลย
ผู้กล้ามินิไม่มีวันแพ้ให้กับสัตว์ประหลาดแค่นี้หรอก
หูตั้งร่ายเวทเสริมแกร่งให้ ทำไมเวทไม่ทำงาน แย่ละ พลังเวทหมด
รีบหลบไป Hoo Tang มินิจัดการเอง มาเลยผู้กล้ามินิจะจัดการแกเอง เอ้ย เจ้านี่แรงเยอะเป็นบ้า
มินิถ้าจะแย่ละ ต้องทำอะไรสักอย่าง ผลึกเวทอันนี้ทำอะไรได้บ้างนะ เวทเราฟื้นฟูกลับเต็มแล้ว ไม่สิ พลังเวทเพิ่มเยอะกว่าเดิมอีก <laughs> รับเวทเสริมแกร่งไปเลย มินิ
เยี่ยมเลย Hoo Tang
มินิอดทนไว้ วงเวทเกือบเสร็จแล้ว
ตอนนี้แหละจัดการเลย Hoo Tang
ปลดปล่อย Lightning สายฟ้าพิโรธ เจ้านี่อึดเป็นบ้า Lightning
สุดยอดเลย Hoo Tang เราจัดการมันได้แล้ว เหมือนพลังในตัวพุ่งขึ้นอีกขั้นเลย นี่เราเพิ่ง up level กันจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย
ห้อง พลังเวทกลับมาเต็ม แถมได้ skill ใหม่เพิ่มอีก
ก็ให้มันรู้ซะบ้าง ว่าปาร์ตี้ผู้กล้าแมวกับจอมเวทตัวกลม ไม่ได้มาเล่น ๆ นะ
อืม รีบออกจากป่ากันเถอะ หูตั้งหิวจะตายอยู่แล้ว
เห็นแสงนั่นไหม น่าจะพ้นแนวป่าแล้วล่ะ ว้าว นั่นเมืองละหูตั้ง
ในที่สุดเราก็จะได้กินของอร่อยๆสักที